ครับผมวันนี้มีของใหม่ๆ ครับจานตัวนี้นะครับผม ส่องไฟผ่าน แล้วก็ตัวตอดไม่ร้องครับจับไม่ติดนะครับผมตัวนี้ครับ ผ่านเหล็กผ่านตัวตอดส่องไฟผ่าน
งานไม่เดียว
งานเม็ดเดียวใช่ไหม
งานไม่เดียว
อันนี้เปิดไฟให้หน่อยเปิดไฟแฟลชได้ไหม จะเอาไฟส่องให้ FC ดูเลย ไฟโทรศัพท์ครับแล้วก็อยากได้จานสวยๆแบบนี้เลยตา
นี่จานสวยนี่จาน
ขั้นเทพ ครับตาขั้นเทพครับตัวนี้ตาขั้นเทพเห็นไหมครับ FC ดูตาก่อนเห็นไหม ดูหกเห็นไหมไม่มีนะเลยเห็นไหมไม่ใช่ผมพูดเล่นนะครับนะเห็นไหม เป็นวัดดวงงานวัดดวงครับ งานวัดดวงแล้วก็เสียงเพราะๆครับ นี่เสียงเพราะๆแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยว FC ดูนะเสียงเปิดไฟยัง
เนี่ย
ไหนเอาลูกหักมา ครับดูนะครับผมดูนะครับ เนี่ยครับฟังเสียงครับ เห็นไหมครับจริงไหม
ไอ้นั่นมันจานตีดูด
จริงไหมครับแล้วก็ท่านก็ดู นางฟ้าครับเนี่ยครับหาไม่มีหรอกครับในประเทศไทย ถ้าที่ไหนมีสวยกว่านี้ก็ผมก็จะซื้อ เอามาส่งผมก็ได้นะครับถ้ามีไหนที่ไหนไม่สวยกว่านี้ครับสวยๆแบบเนี้ย ครับเอามาส่งเลยครับถ้าทำสวยแบบนี้นะถ้าไม่สวยผมไม่ขายนะ ไม่ใช่ต้องให้สวยกว่านี้ครับผมอ้าว FC ฝากกดไลค์กดแชร์ครับจะมีจานเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่องไฟให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวจะส่องไฟให้ดูก่อน
เอาแว่นไปไว้ไหน
เดี๋ยวจะส่องไฟให้ดู นะครับ วันสงกรานต์ก็ไม่ได้หยุดนะครับผมวันสงกรานต์ก็ไม่ได้หยุดใครสนใจไฮโลก็รีบโทรมาเลยครับ ตอนนี้ขายอะไรขายได้หมดแล้วครับผม <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่อันนี้ส่องไฟผ่าน อันนี้ส่องไฟผ่านเปิด ไหนเม็ดไหนอ่ะ อ๋อนี่เดี๋ยว FC เอาเดี๋ยวดูนะนี่ไฟแฟลชอยู่ผมเปิดไว้อยู่นะ เดี๋ยวแป๊บนึง ฮะ
นี่ห้า แล้วก็ห้าหมุนนี่ส่งไว้ผ่าน
อ๋อไปแล้ว
แต่มัน แล้วมันไม่มืดแต่มันก็มองไม่ค่อยเห็นเนี่ยเดี๋ยวส่งไฟผ่าน
เดี๋ยวได้
เนี่ยส่ง
เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับ เดี๋ยวจะยกให้ดูมันไม่มืดอ่ะนี่เห็นไหมครับ
ไม่มืด มันไม่มืดมองไม่เห็น
เห็นเนี่ยครับ FC โป่ง ผมถ่ายโทรศัพท์ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ เนี่ยเห็นไหมส่องไฟผ่านครับ เนี่ยเห็นไหมครับผม มองไปเห็นไหมครับมันต้องมืดๆเนี่ยต้องให้มันมืดๆกองแสงเดี๋ยวนะ เนี่ยเห็นไหมครับนั่นน่ะเห็นไหมครับ ผ่านเลยอันนี้ผ่านไฟเห็นไหมครับผมนี่มองไม่เห็นส่องไฟผ่าน ครับน่ะเห็นไหมครับ สนใจ แม่เหล็กก็ผ่านเอาแม่เหล็กมาด้วยครับแม่เหล็กมาด้วยแม่เหล็กมาเช็คด้วย นี่ครับเห็นไหมครับ
ผมก็ยังห่วงแว่น
FC ดู เดี๋ยวนะเห็นไหมนะผ่านไหมครับนี่อันนี้มาตอนกลางวันนะครับเนี่ยกลางวันโล่งๆแสกๆ
มันโล่งมันต้องแสงสว่างมันเยอะ
แต่ทีนี้ว่าผมถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยผมจะส่องให้ดูนี่ก็ อ่ะเอามือกั้นก็ได้ นี่ส่องไฟผ่านสวย งานเนียนด้วย มือหนึ่งประเทศไทยครับอ่ะหามาจับนะครับผมหามาจับแล้วก็ อันนี้ก็ได้แล้วบ้างดูพี่นี่
บาง เนี่ยก็เห็นหมดแล้วน่ะ
อันนี้เห็นไหมครับนู่นน่ะเห็นไหมครับเนี่ย บังไว้ด้านเนี่ยเห็นไหมครับโปร่งไหมโปร่งใส แต่ตัวต๊อดก็ผ่านแต่ผมไม่มีตัวต๊อดให้ท่านดูนะครับเนี่ยผ่าน เนี่ยถ้าต๊อดร้องเอาเงินมาคืนครับเฉพาะลูกนะ
มัน
ดูครับลูกในบอลเนี่ย เห็นไหมครับไหนเหล็กแม่เหล็ก
นี่
นี่เหล็กใหญ่ๆเลยนะเดี๋ยวต้องตรวจอยู่ที่นี่
นี่ดูดไม่ได้
นี่แม่เหล็กนะเหล็ก
ที่ตรงนี้แหละไม่เลย
เหล็กขาวนะนี่ติดปึ๊กเลยนะเอาดูนะครับ
ที่
ปึ๊ก
เดี๋ยวเอาเหล็กมาให้ที่ดู
เอาดูนะติดไหม FC ไม่ติดนะ เห็นไหมครับ นะเห็นไหมเหล็กใหญ่นะนี่แม่เหล็กนะเนี่ยนู่นน่ะเหล็กขาวใหญ่เลยนะนี่พันไว้ ไม่มีสั่นไม่มีไหวครับ สนใจก็รีบเลยนะครับมีไม่เยอะครับผม
เนี่ยเอาเนี่ยเหล็ก ดูเหล็ก
นู่นนะเห็นไหมครับติดมือเลย
ที่มัน
ติดมือตึ๊บเลยครับเหล็กครับอ่ะ โอ้โหหนักหน้าดูเลย เห็นไหมครับ ผ่านทุกราคาครับ ผ่านทุกราคาผ่านทุกกระบวนท่านะครับสนใจก็รีบเลย 0968145668 08 0968145668 นะครับผม สนใจครับจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ครับเนี่ยครับ ถ้าใครสนใจก็รีบจานสวยๆส่องไฟผ่าน ตัวตอนผ่านแล้วก็ตูดธรรมชาติด้วยอ่ะดู ฮะจานเหรอ ใบนี้นะโอ้ดูตูดครับ FC เดี๋ยวนะ ดูตูดครับดูตูดนี่ดูตูดเห็นไหมครับนี่ โอ้โห เอาดูตูดนะครับ FC ของผมนะครับเอา ท่านดูตูดก่อน แล้วค่อยไปดูข้างหน้านะครับผมเอาดู ความสวยงามความธรรมชาติความเป็นธรรมชาติครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเนี่ยครับ สุดยอด หาที่ไหนไม่มีแล้วครับ
เราขูดได้ธรรมดา เอามีดขูดได้
เอามีดขูดได้เลยตูดนี้นะครับ
เนี่ยเอามีดขูดแล้วก็ดูนะ
ตรวจ อ้าว ขูดหน่อยครับลูกพี่ขูดให้หน่อยนี่ครับ
เอาเนี่ย ของใครกล้าขูดแบบเราเนี่ย
เนี่ยของแท้อันนี้คือซิลิมิกหล่อมาจากโรงงานถูกไหม นี่หล่อมาจากโรงงานนะครับผม
เดิมๆเลยอ่ะ
เนี่ย นะครับ
เนี่ย ของใครไม่กล้าเคาะงี้แล้ว
เนี่ย
เนี่ย
ปิ๊งด้วยอ้าวเราโยนลูกให้ดูหน่อยปิ๊งด้วยนี่คือการวัดดวงนะครับ
อันนี้มันเป็นลูกโป่งมันอาจจะไม่ปิ๊งเพราะว่ามันเบาเนี่ยมันเนี่ยอันนี้มันลูกหนัก
ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง ไม่เอาลูกเอาลูกเนี่ยเห็นไหมครับปิ๊งไหมนั่นน่ะปิ๊ง
เนี่ย
เนี่ย เห็นไหมครับผม ปิ๊งบอกว่าปิ๊งก็ปิ๊งนะครับ นี่ครับผม
ลูกมันไม่มีน้ำหนักกับลูกมันลูกเบาอ่ะ
ลูกเบาลูกโป่งอันนี้ฟูน้ำนะครับลอยน้ำนะครับ ลูกขาวลอยน้ำนะครับ
อันนี้เลยนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับไปแล้วครับผมถ้ามีอะไรดีๆจะถ่ายให้ดูอีกนะครับผมไปแล้วครับสนใจก็รีบเลยนะครับมีที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยแล้วก็มือหนึ่งประเทศไทยคนอื่น ถ้าที่ไหนมีสวยกว่านี้ก็เอามาครับราคาก็คุยกันถ้าสวยกว่านี้นะครับไม่สวยกว่านี้ผมโยนลงน้ำนะครับสวัสดีครับไปแล้วครับผม